หรอครับผม สวัสดีครับผม ผมอาจารย์เฮงรวย ปังทรัพย์มหาศาลนะครับผม วันนี้ผมจะมาให้แง่คิดดีๆนะครับผมกับโลกใบนี้นะครับผม โลกใบนี้นะครับผม เป็นโลกสมมุติและเป็นโลกชั่วคราวนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนนะครับผม ก็ล้วนแล้วแต่ต้องเจอความทุกข์และความสุขปนเปกันไปนะครับผม สุขก็อยู่ไม่นาน ทุกข์ก็อยู่ไม่นาน เราก็ต้องเผชิญปะปนนี้ไปตลอดชีวิตของเรานะครับผม เราต้องมีสติในการแก้ปัญหาและเผชิญปัญหา เรียนรู้เป็นประสบการณ์ชีวิต เพิ่มพูนประสบการณ์ชีวิต up level ของตัวเองนะครับผม ให้เราเก่งก้าวหน้าขึ้น ยิ่งเราโตเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับผม เราก็ต้องเจอบททดสอบที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้น มันทำให้เราเจอข้อสอบที่ยากๆขึ้นแล้วเราทำได้ เราก็จะภูมิใจในตัวเราพัฒนาเราให้เก่งขึ้นและก้าวหน้าและเติบโตขึ้นนะครับผม โลกนี้เป็นโลกทดสอบจิตใจของมนุษย์ทุกคนนะครับผม มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดแก่เจ็บตายนะครับผม แต่เราโลกมนุษย์โลกชั่วคราวนี้เราก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวัน ชิลๆสบายๆ happy มีกินพอมีพอมีพอกินพอใช้ไปตลอดชีวิตเราก็โอเคแล้วนะครับผม อันนี้สุขนะครับผมอยู่ไม่นานนะครับผมเป็นดาบนี้นะครับผม ทุกข์ก็คือการปิดไฟเนี่ยผมนี่คือทุกข์ทุกข์ก็อยู่ไม่นานนะครับผม ขอให้เราเรียนรู้และคิดได้แล้วก็เปิดไฟขึ้นมา ลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาตั้งมั่น ลุกขึ้นมาฟันฝ่ากับปัญหาและอุปสรรคใดๆทั้งปวงเลยนะครับผม ทุกปัญหามีทางออก เราต้องแก้ไขด้วยตัวของเราเองเผชิญด้วยตัวของเราเองนะครับผมตรงมุ่งมั่นตั้งใจและแก้ปัญหา